ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลปรีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า เวียร์ตซ์-เอ็นกูโมฮา โดดเด่น สรุปผลงานและให้คะแนนนักเตะลิเวอร์พูล ยี่สิบสอง รายในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ทั้งเกมอุ่นเครื่อง หก นัด และคอมมิวนิตี้ชิลด์ใครฟอร์มปัง ใครยังต้องเร่ง ก่อนเปิดซีซั่นพบบอร์นมัธช่วงปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลจบไปแล้วโดยพวกเขาลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง หก แมตช์และคอมมิวนิตี้ชิลด์โดยผลงานของนักเตะหงส์แดงมีทั้งดีและแย่เดอะเรดมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธในเกมเปิดซีซั่นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยความมั่นใจ วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ แม้พวกเขาจะแพ้จุดโทษให้กับคริสตัลพาเลซในศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์ก็ตาม สำหรับเป้าหมายหลักของช่วงปรีซีซั่นไม่ใช่การสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจให้แฟนบอลทั่วโลกของหงส์แดงเท่านั้น แต่ยังต้องการฟื้นฟูความฟิตของนักเตะและการทำผลงานได้ดีในช่วงนี้ ก็สามารถช่วยเสริมความมั่นใจให้ทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ได้ ดังนั้นมีผู้เล่นลงสนามทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน แต่การให้คะแนนนักเตะจากเต็ม สิบ จะเลือกเพียง ยี่สิบสอง รายที่ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอในช่วงอุ่นเครื่องกับเปรสตัน สโต๊กซิตี้ เอซีมิลาน โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส และแอตเลติกบิลเบา สอง เกมที่แอนฟิลด์ จอร์จี้ มามาดัสวิลลี่ แปด คะแนน ทำผลงานได้โดดเด่นมีโอกาสได้ลงสนามอย่างเต็มที่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีเยี่ยม ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว สามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะมีเสียงวิจารณ์อยู่บ้างจากจังหวะเสียประตูสุดท้ายในเกมกับ เอซีมิลาน แต่จะโทษเขาคนเดียวก็ไม่ใช่ เพราะคนที่ควรโดนตำหนิก็คือคอสตาซิมิคาสมากกว่า อลิสซอน เบเกอร์ หก คะแนน ไม่ค่อยได้แสดงผลงานในช่วงปรีซีซั่นเนื่องจากได้ลงสนามไม่มาก เพราะจำเป็นต้องเดินทางกลับบราซิล เพื่อไปดูแลภรรยาที่ต้องเข้าโรงพยาบาล โดยได้ลงเฝ้าเสาในเกมกับมิลาน จากนั้นก็กลับมาเล่นในแมตช์คอมมิวนิตี้ชิลด์ฟอร์มยังคงไว้วางใจได้ แต่จะนิ่งนอนใจไม่ได้เพราะมามาดัสวิลลี่พร้อมแย่งมือหนึ่งเสมอ เจเรมี่ฟริมปง แปด คะแนน เริ่มต้นชีวิตใหม่กับลิเวอร์พูลด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจมากๆ โดยสามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็ว สไตล์การเล่นที่ดุดันทรงพลังเต็มไปด้วยความฟิต เล่นได้เข้ากับแท็กติกของโค้ชอาร์เนอร์ สล็อต คอเนอร์แบรดลีย์ หก คะแนน โอกาสลงสนามถูกจำกัดเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยกับแบรดลีย์ในช่วงที่ผ่านมา โดยงานนี้ทีมสตาฟโค้ชจะต้องพยายามหาทางแก้ไขไม่ให้ปัญหานี้ลุกลามเมื่อเปิดซีซั่นใหม่ เฟอร์กิล ฟานไดค์ ห้า คะแนน ฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่เข้าทางโดยฟานไดค์ยอมรับว่าสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อย ผลงานในช่วงอุ่นเครื่องไม่ค่อยน่าประทับใจ และในเกมชิงโลกการกุศลก็น่าผิดหวัง แต่เชื่อว่าเมื่อถึงเวลากัปตันทีมชาวดัตช์จะกลับมาสู่ฟอร์มที่แข็งแกร่งอีกครั้ง อิบราฮิมาโกนาเต้ หก คะแนน ในช่วงปรีซีซั่นนักเตะต้องขาดสมาธิจากเรื่องข่าวลือย้ายทีม หลังการขยายสัญญาใหม่กับต้นสังกัดยังไม่เรียบร้อย นั่นทำให้ฟอร์มของโกนาเต้ค่อนข้างกระท่อนกระแท่น เพราะสมาธิไม่อยู่ในสนาม อย่างไรก็ตามอีบูแสดงให้เห็นถึงการเล่นที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ในช่วงปรีซีซั่น แต่ปัญหาสำคัญก็คือเรื่องสภาพร่างกายที่เปราะบาง และอาจส่งผลกระทบทำให้บาดเจ็บได้ง่าย มิลอส เคอร์เคส เจ็ด คะแนน เล่นด้วยฟอร์มที่มุ่งมั่นและทุ่มเทอย่างเต็มที่ ส่วนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์อาจไม่ใช่ผลงานที่ดีเยี่ยมมากนัก แต่เข้าใจได้เพราะนี่คือช่วงแรกที่ทำงานร่วมกับฟานไดค์จึงอาจจะขาดความเข้าใจกันไปบ้าง แต่กระนั้นศักยภาพของเคอร์เคสจะกลายเป็นนักเตะสำคัญของโค้ชอาร์เนอร์แน่นอน แอนดรู โรเบิร์ตสัน หก คะแนน โดยวัย สามสิบเอ็ด ปีฟอร์มการเล่นไม่ได้ดุดันเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่จากกรณีที่มีข่าวลือว่าคอสตาซีมิคาสจะย้ายทีม ทำให้กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ยังคงได้อยู่ในทัพหงแดงต่อไป แม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิมแต่เต็มไปด้วยประสบการณ์ ยังคงมีความสำคัญกับทีมในฐานะกำลังสำรอง คอสตาซีมิคาส ห้า คะแนน ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นบางเกมต้องขยับไปยืนเซนเตอร์แบ็กการไม่มีชื่อในเกมชิงโลกการกุศลที่เวมบลีย์น่าจะเป็นสัญญาณบอกว่าอนาคตของเขาคงไม่มีแล้วในสีเสื้อหงแดง ไรอันกราเฟนแบก แปด คะแนน แม้ช่วงปรีซีซั่นลิเวอร์พูลจะให้โอกาสดาวรุ่งได้ลงสนามเยอะมาก แต่กราเฟนแบกยังคงรักษามาตรฐานการเล่นได้ดี มีวินัยและมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ การพาบอลเต็มไปด้วยความมั่นใจและความเร็วในการพลิกตัวทะลุช่องว่าง ยังคงเฉียบคมเหมือนเดิม เคอร์ติสโจน หก คะแนน เล่นตามบทบาทที่กุนซือชาวดัตช์สั่งได้อย่างลงตัว และสามารถตอบโจทย์ได้หลายด้าน มีความเฉียบคมและขยันขันแข็ง สามารถประสานงานกับฟลอเรนเวียสได้อย่างลงตัวเมื่อมีโอกาสลงสนาม โดมินิกโซโบสไล เจ็ด คะแนน โดดเด่นมากๆในเกมกับ เอ ซี มิลาน พร้อมทั้งยิงประตูสุดสวยด้วย ปรับตัวกับบทบาทใหม่ได้ดี สภาพร่างกายฟิตเต็มที่เหมือนเดิม แต่การอ่านเกมจำเป็นต้องปรับปรุงพัฒนามากกว่านี้ วาตารุเอนโด เจ็ด คะแนน เป็นนักเตะที่มีความจงรักภักดีกับสโมสรไม่เคยบ่นเมื่อถูกจับให้ลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ตาม สภาพร่างกายฟิตเต็มที่และสร้างผลงานได้ดีในช่วงที่ทัวร์เอเชีย ฮาวิเอลเลียต หก คะแนน เล่นด้วยความมุ่งมั่นหลังนำอังกฤษชุดเล็กคว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด แสดงให้เห็นถึงการเล่นที่มุ่งมั่น และเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ โดยเฉพาะความพยายามในการเจาะแนวรับในเกมกับ เอ ซี มิลาน แม้อนาคตกับทีมยังไม่แน่นอนแต่ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสลงสนาม ก็ทุ่มเทเต็มร้อยเสมอ ฟลอเรียนเวียส เก้า คะแนน แสดงให้เห็นถึงทักษะการเล่นได้อย่างโดดเด่น กลายเป็นหัวใจในเกมรุกของทีมอย่างรวดเร็ว สร้างสรรค์โอกาสได้บ่อยครั้ง จังหวะการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งทำได้ดี ประสานงานในเกมรุกของทีมได้อย่างลงตัว เทเนียวนี่ แปด คะแนน หนึ่งในดาวรุ่งที่สมควรได้รับเครดิตเมื่อได้รับโอกาสลงสนาม ฟอร์มโดดเด่นมากๆในเกมกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ครองบอลเหนียวแน่นแย่งบอลกลับคืนได้เร็ว อ่านเกมเด็ดขาด เข้าใจเกมทะลุปรุโปร่ง มีไหวพริบในการเล่นเกมบุก สมควรได้ลงสนามในเกมลีกมากขึ้น ริโอเอ็นกูโมฮา เก้า คะแนน เกมปรีซีซั่นคือการแจ้งเกิดอย่างชัดเจนสำหรับริโอเอ็นกูโมฮา แม้นักเตะอายุยังไม่ครบ สิบเจ็ด ปีจนกระทั่งหมดเดือนสิงหาคมนี้ แต่ฟอร์มของเขาน่าประทับใจมากๆ และถือเป็นปรากฏการณ์สำหรับหงแดงอย่างแท้จริง เด็กหนุ่มคนนี้มีศักยภาพและความรวดเร็วในการทำลายล้างแนวรับคู่แข่ง แม้อาจยังเร็วไปหน่อยที่จะโยนความหวังทั้งหมดให้เขา แต่เจ้าหนูริโอพร้อมลงสนามเมื่อได้รับโอกาส เบนโดก เจ็ด คะแนน ความรวดเร็วและความคล่องตัวถือเป็นจุดเด่นมากๆสำหรับเบนโดก นอกจากนี้นักเตะยังแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่เหมาะสม และพร้อมลงสนามให้กับทีมในทุกสถานการณ์ ดังนั้นนี่อาจเป็นฤดูกาลที่เขาจะรับโอกาสมากขึ้น หากไม่โดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวอีกครั้ง โคดี้กักโป หก คะแนน เริ่มเข้าฟอร์มและดูเหมือนเป็นผู้เล่นตัวหลักเต็มตัวแล้ว แต่ยังต้องพัฒนาความสม่ำเสมอในการสร้างความอันตรายมากกว่านี้ สอง ประตูในเกมกับแอตเลติกบิลเบาเป็นผลงานที่โดดเด่นของนักเตะ และเป็นฟอร์มที่น่าประทับใจสำหรับกักโป แต่ฟอร์มในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ถือว่าน่าผิดหวัง และคงต้องพัฒนาต่อไป โมฮัมเหม็ดซาลาห์ หก คะแนน ฟอร์มโดดเด่นในเกมกับแอตเลติกบิลเบาที่แอนฟิลด์และดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า King of Egypt กำลังกลับมาสู่ฟอร์มเก่งอีกครั้ง ประสานงานกับฮูโกเอกิติเก้และเวียสได้อย่างลงตัวในช่วงปรีซีซั่น แต่พลาดจุดโทษ สอง เกมหลังสุด ซึ่งไม่ค่อยมีให้เห็นมากนัก กระนั้นบังโมยังคงเป็นตัวความหวังในเกมรุกเหมือนเดิม อูโกเอกิติเก้ แปด คะแนน เปิดตัวได้อย่างร้อนแรงในช่วงทัวร์เอเชียด้วยการทำแอสซิสต์ให้โมซาลาห์และจากนั้นก็ยิงประตูสุดงามในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์โดยสตาร์ชาวฝรั่งเศสเต็มไปด้วยความรวดเร็ว และจบสกอร์ได้เฉียบคม นี่คือการเสริมทัพที่สำคัญมากของหงส์แดง ดาวินนูนเยส ดูเหมือนจะมีอนาคตกับทีมหลังกลับมาลงเล่นปรีซีซั่นด้วยการซัดแฮตทริกในเกมปะทะสโต๊ก นอกจากนี้ยังยิงประตูในเกมดวลเปรสตันรวมทั้งทำประตูและแอสซิสต์ในเกมแรกที่พบกับแอตเลติกบิลเบาแต่สุดท้ายนักเตะต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์แต่ผลงานที่เขาสร้างเอาไว้กับทีมยังคงทำให้สาวกเดอะค็อปคิดถึงอยู่เสมอ เช็คชื่อสี่แข้งลิเวอร์พูลชวดเปิดซีซั่นบาดเจ็บแบนเพียบก่อนดวลบอร์นมัธลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์ใช้งาน สาม แข้งบาดเจ็บและอีกหนึ่งติดโทษแบนเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก พบบอร์นมัธคืน สิบห้า สิงหาคมนี้ สล็อตเตรียมปรับทัพส่งแข้งใหม่ลุย เปิดชื่อ สาม นักเตะลิเวอร์พูลที่ยังมีการบาดเจ็บรบกวนและอีกหนึ่งรายติดโทษแบนก่อนรับมือบอร์นมัธนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ ในเวลานี้ลิเวอร์พูลทีมแชมป์เก่ามีนักเตะบาดเจ็บอยู่ สาม รายและติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงเจอบอร์นมัธแน่นอน หนึ่ง รายดังนี้ ไรอันกราเฟนแบร์กแบน กราเฟนแบร์กไม่ได้ลงสนามในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลแพ้ดวลจุดโทษคริสตัลพาเลซเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เนื่องจากแฟนสาวเพิ่งคลอดลูก นอกจากนั้นกราเฟนแบร์กจะพลาดลงเจอบอร์นมัธด้วยเพราะติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว โจโกเมสบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย โจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์มีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายระหว่างมาทัวร์เอเชียจนต้องบินกลับอังกฤษก่อนเพื่อน ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์ สล็อตกล่าวถึงความเป็นไปได้ที่โกเมสจะมีชื่อในทีมว่าผมต้องตัดสินใจเรื่องนี้อีกทีเขาเพิ่งกลับมาซ้อมได้แค่สองครั้งและพลาดช่วงปรีซีซั่นไปเยอะแต่ถ้าดูจากม้านั่งสำรองในเกมกับพาเลซเรามีผู้เล่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบถึงสาม คน ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าโจจะมีชื่อบนม้านั่งแต่ผมต้องดูตัวเลือกทั้งหมดอีกครั้งคอเนอร์แบดลีย์บาดเจ็บไม่ระบุ แบดลีย์บาดเจ็บตั้งแต่ก่อนเกมอุ่นเครื่องกับแอตเลติกบิลเบาส่งผลให้ไม่ได้ลงเล่นในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์และคาดว่าจะรวมถึงเกมพบบอร์นมัธด้วย เชื่อว่าเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาคนใหม่จะได้ลงทำหน้าที่ต่อ หลังเพิ่งยิงประตูแรกให้ทีมในเกมพบคริสตัลพาเลซ สเตฟานบายสติดบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาบายสติดบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมและคาดว่าจะคืนสนามได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าหากบายสติดหายเจ็บกลับมาแล้วก็น่าจะโดนส่งไปให้ทีมอื่นยืมตัวอีกครั้ง ขนลุกตอนที่อเล็กซิส แมค อัลลิสเตอร์พูดถึงความสัมพันธ์ที่เขามีต่อดิโก้โชต้ากับทาง The Player Tribune เขาเป็นคนคนหนึ่งที่จะอยู่ในหัวใจของเราทุกๆคนตลอดไป แน่นอนว่าผมขออุทิศในการพูดครั้งนี้ให้กับดิโก้ด้วยความรู้สึกอันเปี่ยมล้น ผมยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงจากเราไปเร็วขนาดนี้ ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามาตลอด แต่ปีที่ผ่านมายิ่งดีมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ สำหรับผมแล้วเขาเป็นคนเรียบง่าย รักครอบครัวและไม่เคยพยายามแสร้งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเขา วันหนึ่งเขาจะเข้ามาและกอดคุณอย่างอบอุ่นใจ แต่วันต่อมาเขาก็ไม่แม้แต่จะทักทายคุณเลยด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่าฮ่า เราชอบล้อเล่นกันบ่อยมาก และมักจะหาวิธีแกล้งกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการโต้เถียงกันระหว่างเมสซี่กับคริสเตียโนว่าใครเก่งกว่ากัน หรือแค่เล่นไพ่กัน มันเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันสำหรับเรา ผมจะเลือกจดจำเขาด้วยรอยยิ้มเสมอจากนี้ตลอด และผมรู้ว่ารอยยิ้มนั้น เขาจะคอยสนับสนุนเราจากบนฟากฟ้าเสมอ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณลองดูนาทีที่เจเรมี่ฟริมปงทำประตูได้ในเกม Community Shield ดูสิ และสิ่งเหล่านี้คือสัญญาณ ซึ่งเราหลายคนเชื่อในแบบนั้นจริงๆ และผมขอใช้โอกาสนี้ส่งความห่วงใยอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวของเขา ซึ่งเราจะไม่มีวันลืมเลือนพวกเขา เพราะพวกเขาคือผู้ที่ทุกข์ทรมานมากที่สุดจากการเสียชีวิตอันน่าเศร้าของเขา และอังเดน้องชายของเขา ผมขอแสดงความเคารพและความรักต่อทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาด้วยใจจริง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ